กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุสุขุสุขคนนะพี่น้อง พอดีมื้อนี้ว่ากำลังสิออกไปตานโกนพี่น้องสวยฝ้าวเก็บเครื่องเก็บของแต่งเครื่องอยู่เนาะแล้วก็พอดีว่าแม่โทรมาหาเนาะว่ามีลูกค้าสั่งมะคุงพี่น้องก็เลยว่าสิได้ไปเก็บมะคุงให้เพิ่นเนาะเพิ่นสั่งมื้อนึงเพิ่นว่าเพิ่นสั่งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่าแม่ลืมบอกเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าสิเก็บแล้วก็สิออกไปทางนั้นแล้วก็สิเอาไปส่งเพิ่นเลยเนาะ งวดทับอิฐพี่น้องกำลังสิได้ขายเนาะปลูกมาก็เกือบสิฮอดขวบปีเลยเนาะสำหรับมะฮุงสูตรใหม่นี่ตอนนี้ได้เก็บขายแล้วพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้หันราคามันบ่ค่อยดีคือตอนนั้นเนาะพี่น้องตอนนั้นหมื่นละ150,000 150,000ก็ประมาณ300บาทเนาะตอนนี้เหลือแต่50,000หรือว่าประมาณ80บาท ตอนนั้นประมาณ200ปลายกว่าบาทเนาะเดี๋ยวนี้เงินมันขึ้นพี่น้องวันนี้หันเหลือตั้งแต่50,000กับประมาณ8-90บาทนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็มันลายเนาะมันอ่างเฮาก็ขายออกยานกกมันหล่มกับสิเสียทิ่มซื่อๆพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ ตอนนี้พวกนิวก็กำลังเก็บเนาะพี่น้อง อันหมากนี่หันกกนี่ค่ะมันหมากนักนักพี่น้องมันหนา10,000เนาะเพิ่นสั่งบ่ทันหอดติบ่
เอาแล้วเว้ย
เก็บเอาเนาะมันยังมีลายกกอยู่พี่น้อง แต่ว่ากกนี่ค่ะมันดกแห้งแล้วก็แบบว่าหมากมันหนามันนักแห้งยานมันหล่มเนาะก็เลยเอากกนี่ก่อนทางพุ่นก็ย่างอยู่พี่น้องบาดนี้ก็สิไปติดเบิ่งเนาะคันบ่พอก็เก็บเติมซะอีกน้องนิวก็แอบแอบพี่น้องมื้อนี้ตั้งแต่ตื่นมาแอบแท้แอบว่าฮะ
10 หน่วย
10หน่วย
9 หน่วย
เอ้าก็บ่ได้ฮอดแล้วว่าบ่แม่นบ่
เอาหอยปิดมาเลย ใส่เราเลย
เด้พอแล้วอันนี้ก็เอาไว้ตั้มจักหน่วย
10 หน่วย
10หน่วยเออพอดี10,000ฮอดแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิได้เอาไปส่งแล้วมื้อนี้ก็สิเข้าเบิ่งของกินเลยไปเอออ้วนแห้งฮะผุนละคน
ท้ายชวนที่ฮู้คือบ่ฮู้
โอ้คงอีแมนลืมวาดดิพากันโทษพอเอ้าว่ะบ่ถูกแล้วว่ะ <laughs> หุ่นย่อกันไปหาแล้วอยู่เทิงพุ่น
บ่บ้านนั่นแหละมือหนึ่งบ่
ไปหันบ่ มื้อนึงจ้าคันมันนวดก็จังบอกอีกมื้อนี้หันกำลังค่ายอยู่กำลังสิเผาไปหน้าเพราะว่าอันอีแม่โทรบอก
บอกตั้งแต่มือว่านนี่
อุ้ยอีแม่ฮะ
บ้านนะบ่ได้เสียเมียเอง
อย่าเสียใจละลายเถอะ <laughs> ขอบใจหลายๆ
รู้ว่า มันคือบอกฝากบอกผู้ใหม่
เออคุณไปอยู่นำแม่ยายทาแม่ไปเบิ่งของกิน <laughs> 12โลป้าย
ไปก้นแล้วจะล่ำมาเลยคนไหน
เอ้ามาข้ามก็ได้ขายแล้ว เอามาคาบมาขายมาคาบหน่อยก็เอามาขายป้าจุบอยู่บ่ขาขายมาคงอันนี้ก็15
อะไรนี่
อันนี้อีกอันนี้อีก เป็นไง
14 21 24
24
มืด
24พอดีมื้อ <laughs> ลายเฉลี่ยพอดีมื้อเงินขายมาคง <laughs> ยังอีกได้ดิยังสิไปซื้อน้ำมันยังไปซื้ออันอีสังก็เฮ้ย
ลวด
ลวดอีกไปเฮ็ดหัวตะปูอีกป้าโธ่บ่พอนี่
ตะปู
ว่ากับวีนะ
เป็นศาสตร์เอาไปหลักไปขออันทงยางน้ำปลาซุกอีกไป
จะไปขายของพ่อ
<laughs> พอดีขายมาคงนี่เนาะมาแวะตลาดก็พอดีเบิดเอ้า ดีกว่าบ่ได้เนาะ มาข้ามหน่อยฮะก็ได้6,000เนาะมื้อเช้านี้ขึ้นมาข้ามหน่อยมาขายน้ำแหน่เมื่อวานพอน้องนิวเอามาแล้วก็มื้อเช้านี้เอาลงมาให้แม่ใหญ่
ป้าบ่
มันเอาไปมัน
ป้านี่ไม่ลอยป้านี่มาอยู่นี่เนาะ
เอาให้แน่เด้อ
หักตีห้าค่ำ
หัวเพื่อนนะ หัวเพื่อนนะหัวเฮต้าแล้ว
หัวยื้อ เขาทวงเจ้าแซ่ว่าอันนี้บ่พอแม่ว่ะ
อันนั้นกินกัน
เป็นไงเมื่อกี้นะฮะ
เด้สติค่ะบ่ได้แล้วก็สิขึ้นรถทางกะกายไปกันมักไห แม่คนเครื่องอันเด้
แม่เด้อดิฮะเนาะ
แม่คนเครื่องแล้วก็จะมาว่า
คือผู้อยู่ต่างประเทศ จังหวะเรามาก็เราไงล้างดูโอ้ย
กายลังแล้วกายตลอดไปไปไปจ่ายมึนแล้วปะครบเลยเนาะ <laughs> เอาไปจนบ่ได้ อุ้ยสิคุ้มว่าใครมาคงนี่
สี่ทุ่ง
ไปบายบายนะแม่ลูก
เกิบก็ไม่ใช่
ฝ่าว นี่ว่าเขาอาจจะมันสู้คือหิวบ่ลูกพุ่งผัวผู้นึงอุ้มลูกผู้นึงก็อุ้มลูกก็หิวอีกว่ะไปย่างลูก ตอนนี้ก็ออกมาเลยพี่น้องว่าสิไปแต่เสามันก็บ่ได้เสาแล้วเนาะซวยเติบอะไรนี่พอดีว่ามื้อนี้หันสิเอารถมาแก่ฟืนเนาะแบบนี้ก็เลยได้ไปนำพ่อน้องนิว ปกติก็เพิ่นไปคนเดียวพี่น้อง แล้วก็แก่อันผากันแซงแล้วก็แก่เครื่องเมื่อไว้อยู่พุ่นแหน่เนาะตัวที่สิไปเฮ็ดหัวเฮาพี่น้องแล้วก็สิมาแวะซื้อลวดซื้อน้ำมัน เนาะมื้อนี้ สิเอาเมื่อหลายอย่างอยู่ แวะซื้อลวดก่อน มาแวะซื้อน้ำมัน เบิ่งหนทางไปพี่น้อง อันแหละจังบ่เวลาเอาพื้นมาก็บ่กล้าใส่ลายเนาะเพราะว่าทางมันบ่ค่อยดี
เออทางไปนา
คันใส่ลายก็อย่า แบบ รถมันค่าอันนี้ยังธรรมดาจนหน่อยไปหอดทางหนาพี่น้องให้คุ้มเลิกเนาะจนไม่มีหนทางเว้น
มาลงกระดาษได้แม่
ลากไปยาน้องจนน่ะแม่เอาเนี่ย น้องเนยมาเถอะได้แม่นลาไปขับรถทุกเทื่อพี่น้อง ขึ้นรถอากาศดีเลยแม่นอนแล้วเนาะหมดแต่ว่ามานอนเท่าไรก็มานอนในทางบ่ดีนี่ มองไปยองมาแล้วกันละ ทางดีกับบ่ละปกลินอยู่ ทาง แต่ว่า เลิกพี่น้องคุ้มตัวนี้
มันก็ไปทางนี้
ทางนี้ก็เลิกคือกันบ่
เลิกกับใครนะ
ว้าวคุ้ม
ทางไง บ่เลิกนะรถไถลงคนนี้
โอ้ ผูกบ่เลิก
<laughs> ไปแล้วเหรอ
ไปนี่แหละนี่ทางพี่บ่ได้บ่อย่าจะลมแล้วนี่บ่ลมบ่ทางพี่แหละ
ฮะ ฮะ
ไปทางพี่บ่ได้บ่ บ่ลงไปเบิ่งก่อน
บ่ไปทางนั้นบ่
ทางเก่า เลิกแห้งอีหลีพี่น้อง
ทางคนไทยแล้วทางไปฉันเตียวไปทางอื่น
แต่ว่าแต่ก่อนเฮาก็เคยมาอยู่แต่ว่าเบื้องนี่หันอย่ามัน เหมือนเนาะไปทางนี้เอาคือเก่า โอ้ยฝนตก
กิโลอยู่นี่ยาดอกกิโลอยู่นี่บ่ต้องยาก
<laughs> ผ่านแล้วเข้าไปอยู่
มันบ่ดึงรถมันลาย
เข้าไปอยู่ได้สินะเข้าไป โอ้ย คันฝนตกหันโซไลกับบ่ได้มาดอกพี่น้องมันสิแหละมันยากเนาะ อยู่นี่ล่ะ
หาทางปูย่างก่อน
ตรงนี้แล้วมันสิไปบ่ได้มันยาก
นี่ก็ทมเลยคือ
ก็ไม่สบาย
เบรกลงในทางไหนนะ
บ่ไป
ว้าตัว
ทางนี้แหละไปทางเก่า เอ้ยแต่ว่าใครอยู่มันทันเป็นขี้ต้มก็ตอนเขาดำนาเกี่ยวเขา
น้ำสิตำ
ได้อีกบ่ โอ้ยโอ้ย ไปทางนี้เลยบ่
ว้าว
อย่าว่าเฮานี่นะสิลงอันนี้บ่ลงบ่
พี่ทำมาทางขวา
บ้านทางไปนี่
ข้าอยู่แห้งเนาะ
เลิกได้เลย
อ่ะ
โอ้
เสร็จ
โหว่าเลยนะ จนว่าแต่เก่าไปทางนั้น เลิกแห้งอันนี้พี่น้อง
อ้าบุ่มแล้วพี่ยักษ์
บุ่มโหลด ว่าเลยนะมันเลิก
เอาไป
พี่
ท่อนะฮะ
ตัวแรงสิใช้พื้นมือจังได้นี่ เสียงรถจนคุ้งก็โหลด ว้ายน้องเนยจะเสดิร์ด ไม่แดด ค่ะ แรงมากมันคือสิแห้งเลยพี่น้องไก่สิฮ้อนนานเลยเนาะมีหมองเดียวนี่แหละพี่น้องที่แบบคือนักใจแห้งเนาะสองหมองเนาะในนี้กับในหันที่จริงมันคุ้มหน่อยๆนึงแต่ว่าเขาบ่ทมพี่น้อง คันทมแล้วก็แหละ
ดูให้รถก็ลงอยู่พี่เนาะ
เขาก็สิตามคือเฮานี่เลย มันอยากในทางเขานานอีกพี่น้อง
เนี่ยเนาะทาง
แต่ว่าตอนนี้หันเปลี่ยนทางเขาใหม่เลยเนาะเมื่อกี้ ตอนน่ะเขาทางตัวอันนี้มันหลุมแห้งพี่น้องก็เลยแบบย้ายเพจประตูอยู่หมองไม้นะพี่เพิ่นตัดแล้วบ่ต่อค่ะ
ยัง
ยังอยู่ มันมีตอใหญ่อยู่ทางไหนคัน ไข่มันจม ตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้อง น้องเนยเพิ่นก็รับเนาะ แมงนิวกาซีไปขุดจิรอก่อนพี่น้องแล้วก็พอน้องนิวเพิ่นกาซีไปเฮ็ดเปียกเนาะไปเฮ็ดเปียกสวนสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่โฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แมงนิวเด้อพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สวัสดี